สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ทำคลิปไฮไลท์เก็บเห็ดดำดอกสวยๆอ่อนๆ เอามารวบรวมให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง ท้ายฤดูการเก็บเห็ด สองพันยี่สิบเอ็ด
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล
นะคะ
โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่า
ดูค่ะวันจะรอพรุ่งนี้ได้เหรอคะโอ้ยดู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  ไม่มีที่ตั้งกล้องด้วยค่ะโอ้ my god เยอะมากเลย มาลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะได้เก็บจุดนี้ไหมนะคะโอ้ยทำไงอะ วันจะมาพรุ่งนี้จ้าวันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะพี่น้องโอ้ย เราไปดูกันค่ะเราลุ้นกันค่ะคือเมื่อวานเราไม่เห็นตอนสี่โมงเย็นเดี๋ยวนี้นะคะสวีเดนสี่โมงเย็นฝนตกหนักมากอุ้ยยังอยู่ค่ะเห็ดยังอยู่เห็ดยังอยู่โอ้ยพี่น้องจ๋ามาดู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 กันจ้า วันไม่รู้ว่าจะทำคลิปได้ยาวแค่ไหนนะคะฝนมันตกหนักมากๆเลยวันมาแบบชุดกันฝนเลยค่ะโอ้ยดูจ้าดูจ้า ดูค่ะดูค่ะโอ้ยมันยังอยู่ค่ะมันยังอยู่ ดูนะคะ นี่นี่นี่แล้วก็นู่นค่ะโน่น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  โอ้ยมันเป็นดงมันเป็นดงค่ะ ไลค์ไม่ได้เราก็ดูคลิปย้อนหลังเอานะคะพี่น้องโอ้ยสวยสวยสวย นี่ค่ะเรามาเก็บกันโอ้ยยังไงดี ยังไงดีคะเดี๋ยวขอถ่ายเอารูปนี้ไปทำหน้าปกนะคะโอ้ยมันสวยมากค่ะนี่พี่น้องจ๋าเห็นหน้าปกอันนี้แล้วช่วยเข้ามาดูกันด้วยนะคะ นี่จ้าโอ้ยแม่แม่เจ้าแม่เจ้า อุ้ย นี่เลยค่ะถ่ายรูปไปทำหน้าปกเอาจากของจริงเลยจ้า สวยมากๆค่ะ คลิปอาจจะไม่สวยมากนะคะฝนมันตกหนักมากเลย เราต้องรีบเก็บรีบออกเลยค่ะ โอ้ยดีใจที่เขารอเราฝนตกหนักเดี๋ยววันพุธนะคะวันหยุดอีกรอบนึงวันจะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนะคะ โอ้ยเสียดายไลค์ไม่ได้เนาะดูค่ะโอ้ยสวยมากค่ะ ไซส์แบบกำลังสวยมากๆเลยจ้า เห็ดดำ Trattkantarell สวีเดนนะคะ ช่วงท้ายฤดูกาลค่ะ วันนี้วันถ่ายทำวันอาทิตย์นะคะ วันที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ ต้องเก็บเร็วหน่อยนะคะ โอ้ย ปกติก็เก็บเร็วอยู่แล้ว โอ้ย ขอเวลาคุณสามีหนึ่งชั่วโมงนะคะอุ้ยฝนตกหนักแบบตกร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆเลยค่ะ แต่ถ้ามันตกหนักมากๆวันก็ต้องยอมแพ้จ้ะ เพราะว่า กลัวไม่สบายมากๆเลยค่ะ วันยังต้องทำงานอีกนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย มันเป็นสัปดาห์ที่วันต้องเป็นหัวหน้างานแม่บ้านรอบเสาร์อาทิตย์ค่ะ ห้ามป่วยเลย เพราะว่ามันมีตารางงานออกมานะคะ วันมีหน้าที่เป็นหัวหน้าแม่บ้าน คือจัดการแทนผู้จัดการ อาทิตย์ละไอเดือนละสองอาทิตย์ค่ะ คือห้ามห้ามป่วยห้ามตายอะไรประมาณนั้นนะคะ โอ้ยดูมันแบบ สวยมาก วันก็เลยต้องห้ามป่วยวันนี้ ต้องตักห้ามตากฝนค่ะ อากาศไม่ค่อยหนาวนะคะ สิบสององศาจ้า แต่ว่าฝนค่ะ <laughs> อาจจะเก็บเละเทะหน่อยนะคะ รีบค่ะ รีบมากๆเลย วันกลัวฝนลงก่อนที่เราจะเก็บหมดนะคะ เวลาฝนตกอากาศมืดมากเลยค่ะ อันนี้มืดแล้วนะคะเนี่ย มืดครึ้มเชียวค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ สวีเดนเขตที่วันอยู่หนาวเร็วมากเลยค่ะ ประมาณสัก บ่ายสามนี่ครึ้มแล้วนะคะบรรยากาศเหมือนห้าโมงเย็นบ้านเราค่ะ ไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะ เมื่อวานวันดูไว้แล้วนะคะ มันอยู่ใต้กิ่งไม้เนี่ยนะคะ ที่เขาตัด ทำความสะอาดป่าไหนอะ เยอะมากๆเลยจ้ะ นี่นี่นี่ อุ๊ย จะเหยียบนะคะ เดี๋ยวไปขึ้น ไปดูตรงที่มันเยอะๆก่อน นี่จ้า ใต้ไม้เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เต็มเลยจ้ะ จะเก็บได้ไหม นี่ ดูดูดูอุ้ย เยอะมากจ้า อุ้ยขามันจะสั้นหน่อยนะคะตรงนี้ วันน่าจะไว้ให้มันยาวกว่านี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่กันจ้ะ อ๋อ แบบว่า เราจะมานั่งเก็บเล็มแบบ ดอกเล็กๆไม่ได้นะคะวันนี้ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยมากกลัวฝนตกหนักจ้านี่เริ่มตกแบบ เปียกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตอนที่มันโตกว่านี้ก็ได้ค่ะตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันขึ้นแบบนี้นะคะตรงนี้มันแบบ เออ ขามันดูสั้นๆค่ะอืม แล้วก็เป็นกอแบบติดกันเป็นพืชแบบนี้เลย เก็บไม่ได้จริงๆค่ะขาสั้นมากเลยมาดูกลุ่มนี้จ้าโอ้ย มันสวยมากโอ้ยแม่เจ้า ตัดเอาเฉพาะดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ มันยังเป็นแบบตัวเล็กอีกเยอะมากเลยค่ะ วันไม่รู้ว่าเราจะเจอเห็ดกันไหมนะคะเพราะคนมาเดินเยอะมากอุ้ยตายตายตายอุ้ยนี่วันไม่ได้ทำเป็นละครนะคะชอบมีคนเด้อทักวันว่าวันนะทำเป็นคลิปละครดูค่ะวันกำลังจะให้ดูน้ำตกจ้าแต่เราเจอเห็ดกลุ่มแรกแล้วจ้าอุ้ยสวยงามมากจ้ะแต่ว่าขอเฟดไปที่น้ำตกอีกรอบหนึ่งนะคะคือตรงเนี้ยมันสวยมากจ้านี่จ้ะ แล้วเราก็มาเก็บเห็ดกันจ้า กลุ่มแรกเลยจ้ะโอ้ย ชื่นใจค่ะ ขอเก็บรอบๆนอกก่อนนะจ๊ะ นี่ กลุ่มแรกของเราจ้าโอ้ยสวยงามมาก สวยมากอะตรงนี้ได้ได้กรีดเห็ดทัดคันตะดันเลยค่ะดูนะคะอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ย ดูโอ้ยสวยมาก กลุ่มใหญ่มาก ดูจ้า โห เป็น กลุ่มเห็ดที่สวยที่สุดของปีนี้แล้วค่ะ นี่ นู่นอีกค่ะ ใต้กอไม้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ
ดอกใหญ่มากเห็ด เห็ดบาน
ดูสิ
ไหนคะโอ้
อื้อ นู่นนู่นอื้อ
เนี่ยมันดีแบบเนี้ยค่ะเวลาไอเนี่ยเห็ด
เวลาเจอใช่ไหม
ใช่ค่ะเวลานี่มันแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม แต่ยังมองไม่เห็นเลยเพราะว่า มันสีเหมือนใบไม้
ทีแรกพี่เห็นนะนู้นนะกระจุกกระจุกนิดนึงแล้วพี่อ้าวกรี๊ดค่ะกรี๊ด โอ้ย อืม
พี่ได้เดี๋ยวเขาพาเด็กๆไปซื้อข้าว
อืมโอเค
โทรมาบอกก่อน
น่ารักน่ารัก รู้ใช่ไหมว่าพาไปตรงไหนนะ อีเกียอยู่อีอีกา
เขารู้ทางอยู่เขาเคยมาทำทำงาน
อืม
เขารู้ทาง
<laughs> ทำงานอะไรอ่ะเอ๋
เขาเอทำงานอะไรนะคะเออ เกี่ยวกับพวกงานอีเวนต์ค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นคนตกงานไปแล้วเพราะว่า อย่างว่าแหละเนาะงานอีเวนต์มันเหมือนว่ามันต้องแบบว่ามีการ
เศรษฐกิจดีๆอ่ะ
แบบเป็นทีมกันทีนี้เขาก็มีกฎเหรอเขาเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เป็นอพาร์ตเมนต์แล้วมันก็เก่ามากอ่ะมันห้าสิบปีแล้วมั้งตรงนั้น
เรา เราจะไม่ได้จ่ายค่าเช่าแพงถ้าเราซื้อนะคะ
ใช่ใช่ แต่ทุกอย่างมันเก่าหมดเลย ดู สวยมากๆจ้ะ นั่งเลย <laughs> จุดนี้นั่งนานหน่อยเลยโอ้ยเดินมาจนเมื่อย
ส่วนมากมีแต่แฟนเขาไปเก็บ ไปดูที่เขาแบบเขาเห็นเขาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
เพิ่งเจอแบบนี้
<laughs> กรีดดังมาก โอ้ย กรีดจะพี่ต้องทิ้งเห็ดพี่วิ่งไปดูนะ <laughs> โอ้ยแต่มันน่ากรีดจริงๆอะนะโอ้
สนุก
<laughs> แสดงว่าเจอ เออใช่เวลาฝรั่งดีใจฝรั่งจะว้าว ดูกลุ่มนี้จ้า หุย เห็นขามันไหมคะ ความขาสวย มันต้องตัดแบบนี้นะคะ เก็บขายจ้า โรงงานเขาไม่ให้ เอานิ้ว การเอานิ้วหักแบบนี้นะคะ เก็บแบบนี้กับเอามีดตัด มันก็มีค่าเท่ากันค่ะ เพราะว่ามันก็เหลือตอเห็ดติดกับดินอยู่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เก็บแบบทีละดอกมันก็ช้าด้วยนะคะ นี่ใครอยากให้ดึงขึ้นมาทั้งกอใช่ไหมคะ มันจะติดแบบเชื้อเห็ดขึ้นมาด้วยอะค่ะ วันก็เลยไม่ค่อยเก็บแบบนั้นนะคะ อืม มันเป็นเห็ดที่เก็บขายง่ายที่สุดเลยค่ะ เห็ดทัด เพราะว่ารวบตัดขาแบบนี้นะคะ นี่เห็ดสะอาดเลยค่ะ ออกจากป่าแล้วก็เข้าโรงงานขายได้เลยจ้า นี่มันเหลือตัวเล็กๆอีกเยอะมากเลยนะคะ แต่เราจะเก็บแต่ไซส์ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก มืดหน่อยนะคะ กล้องมันเปิดแฟลชอัตโนมัติเลยจ้า เพราะว่ามันมืดจัด ตอนนี้แค่บ่ายสองเองนะคะ สักสามโมงก็จะเริ่มมืดครึ้มแล้วค่ะ โอ้ วันไม่ได้ฉีดเลยอ่ะ ปีหน้าค่ะ ปีหน้า พี่นาเดียได้ฉีดไหมอ่ะ ก็แค่ไปที่อโพเทคใช่ไหมคะ โอ้ ปีหน้าก่อน ชอบชะล่าใจแต่ก็กลัวตลอดนะ ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะ อ๋อ ค่ะ
ก่อนเลยเพราะว่า สองเข็มที่สองถึงมันถึงจะกันให้
ปีหนึ่งปีแรกฉีดสองเข็มอย่างนี้เหรอ
ไหนวางบอกว่าเยอะ
เอาก็มันบอกว่าเยอะมันเก็บไปหมดสองจุดแล้ว เจอไหม แล้วนี่คือจุดที่สาม
ไม่มันไอ้นี่ไงมัน เข็มแรกแล้วก็หลังจากเข็มแรกก็เดือนนึงไง เข็มที่สอง
อ๋อ ปีหนึ่งต้องฉีดแบบนี้เหรอคะ
ไม่ไม่ ของพี่อ่ะมันสี่ห้าปีถึงจะฉีดทีนึง
อ๋อ โอเค
เป็นสามรอบแล้ว
อ๋อ เหมือนกับว่ามันยังไม่ได้เริ่มเลย มันก็เลยต้องเป็นแบบนั้น หาแบบยากมาก ดูเขาอยู่ นี่ ใครเห็นเห็ดบ้างคะ เปิดไฟเก็บเห็ดกันจ้า โอ้ย เล็กๆ ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เก็บตัวเล็กค่ะ เก็บตัวใหญ่ๆไปก่อนค่ะ นี่จ้า อี พี ที่สองของเรานะคะ ได้มาแล้วหนึ่งตะกร้าก็ประมาณสองกิโลค่ะ สองรอบน่าจะได้ห้ากิโลนะคะ อ่า สองตะกร้านี้ค่ะ อืม รอบนี้เยอะเลยอ่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ อี พี สองของเรานะจ๊ะ ดูเห็ดกันจ้า
จากบ้านเข้าป่า มาไกล สดใสชีวิตได้เรียนรู้
ท้ายฤดูกาลรับซื้อถูกมากค่ะ แต่ราคาในห้างนะคะ
มัน
เห็ดเหลืองมันปูกิโลละ
ยาหมอด
สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนเห็ดดำนะคะ
สีสันสวยงาม
กิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยประมาณค่ะ ราคาในห้างยังคงสูงอยู่นะคะ
ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน